สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมครับ
วันนี้พบกับสามีแห่งชาติของเรา
โอ้ <laughs> ครับเจเจพิพัฒน์ครับ
<laughs> เป็นยังไงบ้างคะได้รับฉายานี้
ดีใจครับดีใจครับก็ <laughs> ไม่ไม่คิดเหมือนกันว่าแบบโอ้โหคนจะแบบชอบขนาดนั้นอะไรเงี้ยคือเราก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
ใช่ไหม แต่จริงๆก็เหมือนเราได้ยินฉายานี้มาสักพักแล้ว
ครับมันก็มีเรื่อยๆ <laughs> ผมว่าเวลามีแบบคนชอบเยอะๆหรือว่าเอ่อเอ่อละครออนหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะมีหลายๆบางคนก็จะได้รับฉายานี้ไปเขาพูดกันจนติดปากแล้วมั้งครับอืม
ใช่ไหมเรากดดันไหมคะที่แบบเขาโดนยกให้เป็นสามีแห่งชาติอะไร
โอ้ไม่เลยครับยินดีมากกว่าครับ
ยินดีใช่ไหม
ใช่ครับก็ก็ก็อยากจะให้คนติดตามเยอะๆเวลาเราแบบถ่ายละครละครออนมาอยากจะให้คนดูเยอะๆเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
แล้วเป็นยังไงกระแสตอบรับละครตอนนี้
ก็ละครกำลังจะออนครับผมน่าจะมีนาครับ
มีนาเลย
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าละคร
กี่เรื่องคะที่ตอนเล่นของ
สองสองเรื่องครับ
สองเรื่อง
ใช่ครับมี
ออนมีนาหมดเลยเหรอ
ใช่อ่าเรื่องเดียวครับแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งน่าจะยังยังไม่มี plan on แต่ว่าก็
ยังไม่มีเลย
ถ่ายแบบไล่ๆกันมาใช่ครับ
ในกองเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ก็ ที่เขาแบบ concern มากๆก็คือเรื่องรักษาความสะอาดแล้วก็เรื่องแบบป้องกันโรคอะไรแบบเนี้ยครับเรื่องแบบ
ค่ะ แล้วเขามีเขาเรียกว่าอะไรมาตรการให้เราไหมอืม
มาตรการ มีครับแต่ละกองก็ไม่เหมือนกันนะแต่ละกองก็คือเบื้องต้นเลยที่ทุกกองมีที่เรารู้รู้สึกได้ก็คือเราต้องเช็คไทม์ไลน์ย้อนหลังสิบสี่วันก่อนจะถึงวันนี้
อืม ต้องเช็คว่าเราไปไหนมาอะไร
ใช่ครับเราก็ต้องมานั่งเขียนว่าสิบสี่วันเราไปไหนมาอยู่กับใครความเสี่ยงมีไหมป้องกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เอ่อบางกองที่คนกลัวมากๆหรือว่าบางกองที่แบบคนมันหลากหลายอยู่ในสภาวะเสี่ยงมากกว่า
ใช่
ก็จะมีการแบบตรวจเลือด
อ่า
ด้วยแล้วก็มีการรักษาความสะอาดเรื่องการล้างมือพวกแบบจะมีจุดต่างๆที่
อ่า
ตั้งแอลกอฮอล์ไว้ก่อนเข้าฉากก่อนเอ่อออกจากฉากมาก็ต้องล้างมือ
เรียกว่าค่อนค่อนข้างเคร่งเลยทีเดียวเนาะ
พวก prop ต่างๆก็ต้องล้างมือใช่ครับใช่ๆ
แล้วถ้าเข้าฉาก love scene อย่างเงี้ยเราต้องแบบยังไงเตรียมตัว
ตรวจก่อนเลยครับ
อืม
ตรวจเลือดเลยครับใช่ครับ
ต้องตรวจเลือดก่อนที่จะเข้าเลย
ใช่ ใช่เพื่อความสบายใจของทั้งสองฝ่าย
ใช่ไหม
คือเราไม่รู้ว่าเขาเราอาจจะไม่กลัวแต่ว่าเขาอาจจะกลัวหรือว่าความกลัวแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเพื่อความสบายใจแล้วก็เราก็คิดไปถึงกองละครอื่นด้วยไม่ใช่แค่ละครเราที่เราถ่ายอยู่คือถ้าเกิดสมมุติว่ามีคนในกองละครละครเรื่องใดเรื่องหนึ่งติดมันจะส่งผลกระทบทั้งแบบทั้งอุตสาหกรรมอะครับ
อืมใช่เหมือนมี
ซึ่งเรารู้สึกว่ามัน
เหมือนมีช่วงก่อนที่เขามีข่าวว่าผู้จัดการดาราท่านหนึ่งติดอย่างเงี้ย
ครับ
เรากลัวไหม
เราก็พยายามเขาก็พยายามหาให้เจอว่าว่าว่าใครมั้งใช่ครับพอมันไม่ได้ใกล้ตัวเราก็เราก็ทำงานปกตินะ
ใช่ไหมเราก็ไม่ได้กังวลอะไร
ใช่ ไม่ได้กังวลอะไรครับ
แต่ว่าตอนที่ได้ยินว่าเป็นคนในวงการอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงวะ
เราก็รู้สึกว่ามันเริ่มใกล้ตัวเราขึ้นมาแล้ว
อืม
เพราะว่ามันมันใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆครับจากแบบจากจังหวัดนู้นเข้ามาใกล้ๆจากเข้ามาในเมืองจากเข้ามาใกล้ๆบ้านเราอะไรแบบเนี้ยแล้วพอมาเป็นวงการเดียวกันเราก็รู้สึกว่าเออมันมันใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะเราก็ต้องระวังให้มาก
เนาะ แล้วถ้า อ่าเพิ่งไปออกรายการร้องข้ามกำแพงมา
ครับ อืม
เป็นยังไงบ้างคะที่ไป
โอ้ ดีครับ
เออ
ก็คนดูเยอะมาก แล้วก็คนก็แบบตอบรับมาทางทั้งไอจี ทั้งเพจต่าง ๆ ก็เอาไปลงครับ ก็ดีใจครับ
คอมเมนต์เต็มเลยใช่ไหม
ใช่ๆๆ
มีแต่ชมว่าเป็นสามีทั้งนั้นเลย
<chuckles> ครับ <chuckles>
<laughs> แล้วเป็นยังไงคะคุณวิวได้ดูบ้างไหม
ดูครับ เขาก็ชมว่า เออ ร้องเพราะดี อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมเขาเขาเคยร้องเพลงให้เขาฟังแบบ
ใช่ครับ เคยนะ เคยร้องแบบเล่น ๆ เล่นกีตาร์ร้องเพลงอะ เคยให้เขาฟังบ่อยครับเขาก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเราร้องเพลงพอได้
ใช่ไหมคะ อ๋อ
ใช่ครับ แต่ว่าใน ในรายการมันออกมาทั้งภาพต่าง ๆ ทั้งแบบเซอร์ไพรส์ออกมา เปิดกำแพงออกมา อย่างเงี้ย มันเลยทำให้คนแบบรู้สึกแบบ โอ้โฮ ว้าว มากกว่า อืม
คือเขาไม่เคยเห็นเราในภาพลักษณ์นี้เนาะพอเรามาร้องเงี้ย
อาใช่ครับ
แฟนๆก็น่าจะแบบ
ใช่ๆ
เซอร์ไพรส์
คนดูไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้เห็นผมร้องเพลงหรอก ใช่ครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเห็นภาพเราเป็นนักแสดงเล่นละครมากกว่า
อืม เราก็อยากมีซิงเกิลของตัวเองไหม
โอ้ ถ้าได้ก็ดีครับ <chuckles> ก็อยากลองดูเหมือนกัน
ถ้าผู้ใหญ่อยากให้โอกาสก็ดี
ถ้าผู้ใหญ่ให้โอกาสก็ดี ก็จะทำให้เต็มที่ครับผม
ใช่ไหมเออว่าจะถามอยู่ว่านอกจากนักแสดงหรือว่าร้องเพลงแล้วเราอยากทำอะไรอย่างอื่นอีกไหม
อืม ในวงการเหรอครับ
ใช่
เอ่อ ในวงการเหรอครับ ผมอยากลอง นักดนตรีครับ
ดนตรี
นักดนตรีเลยครับ
เพราะเราตีกลองใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าผมตีกลอง ใช่ แล้วผมชอบดนตรีตั้งแต่เด็ก ก็เลยรู้สึกว่า เออ ถ้ามีโอกาสก็อยากแบบ ถ้าทำสนุก ๆ แบบไม่คิดอะไร อะไรอย่างเงี้ย ก็อยากทำดูครับ อืม
อืมอืมแล้วช่วงเนี้ยเห็นกระแสวายเขามาแรงมาก
ครับ
เราอยากรับบทเล่นบ้างไหมมีคิดบ้างไหมว่าเออจะลองรับบทดู
ก็มีคิดนะ
อืม
เพราะว่ามันก็ มันก็ประสบความสำเร็จแทบทุกเรื่องจริง ๆ อะ
ใช่
แล้วเราก็ เอ่อ แต่ว่าเราก็ต้องดูความเหมาะสมแหละ เพราะว่าใน ใน ในทางของเราที่เราทำอยู่อะ มัน มันเป็นละครที่ค่อนข้างจะเป็นแบบ แบบฟอร์มของละครที่เราทำกันมาตั้งนานแล้ว อะไรแบบเนี้ยครับ
ค่ะ
เรื่องภาพลักษณ์ เรื่องอะไรต่างๆบางทีมัน
อืม
มันเหมือนเริ่มมาคนละแบบอะ
อืมอืม
แล้วถ้าเราจะไปรับบทที่เป็นวาย ที่เป็นแบบชายรักชาย อะไรแบบนั้นน่ะ เราก็ต้องดูดี ๆว่า
อืม
ว่าแบบมันทำให้เราทำงานของเรา กลับมาทำงานของเราต่อ
อืม
ได้ไหม แล้วก็ เอ่อ คนดูจะรู้สึกแบบงงหรือเปล่าว่าแบบเออ
เออ
หรือเชื่อหรือเปล่า อะไรอย่างงี้มากกว่า ไม่ได้กลัวว่าแบบไม่อยากเล่น หรือว่าไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่ไม่ดี หรือว่าไม่น่าเล่นเลยครับ
เนาะ
ใช่
ก็ อ่ามันเพิ่งครบสองสองปีใช่ไหมคะกับวิว
ครับ ใช่
เป็นยังไงบ้างคะสองปีเราได้พากันไปฮันนีมูนที่ไหนเที่ยวไหนหรือว่า
ไปกินข้าวครับ กินข้าวเฉย ๆ ใช่ เพราะว่าเวลาว่างน้อยมากครับ ก็เลย
ไม่มีเวลาค่อยมีเวลาเจอกันแล้ว
ใช่ ไม่ค่อยมีเวลาเจอกัน เราก็เลยแบบพยายามหาวันหนึ่งให้ว่าง แล้วก็ แล้วก็ไปกินข้าวกัน อะไรแบบเนี้ย
แล้วมี plan จะซื้ออะไร ให้เขาไหมคะ
plan น่าจะเป็นนู่นเลยครับวาเลนไทน์เลยครับ
วาเลนไทน์เลย
ใช่ครับแต่อย่าไปบอกเขาครับ <chuckles> ว่าตอนนี้ยังไม่รู้เลยครับว่าจะซื้ออะไร
<laughs> ยังไม่เซอร์ไพรส์
ใช่
<laughs>
ครับผมอืมก็ดีครับก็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 แบบมันก็ในช่วงที่แบบยุ่งๆมันก็เหมือนพยายามอยู่ในช่วงที่แบบเราไม่เคยเจอก็คือช่วงที่แบบผมไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามปรับให้เข้าใจกันว่าเออเราทำงานแล้วคุณจะต้องทำอะไรเพื่อจะได้ไม่ต้องรู้สึกว่าแบบไม่มีเวลาให้กันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ แต่เขาก็เข้าใจเนาะเขาไม่ได้งี่เง่า
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอเคโอเคนะคะ
โอเคครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่